จานจิ๋วได้ยินเราปะเนี่ย
ยิน
ติดปั๊บไปรี
จิวยังพูดกัน
อ๋อเหรอ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก5วินาที
เนี่ยลองถามพี่ปั๊กกันได้ยินหรือเปล่ารีเกมมายัง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ออกไปรีมาเปล่า
แตกหนึ่ง
รียังอ่ะที่ปั๊กอ่ะ
ไม่รู้เลือกตัวแล้วยังรีทันอยู่เนี่ย
มันจะรีแล้วมั้ง
เลยเพื่อนเอาเลย
อ้าวไปเอาดักตอนไหนน่ะ
นกกลับไปแล้วมั้งไม่ก็ดักกูอยู่ตรงนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ย บีตีแล้วครับ
มีนกยังไม่โผล่เลยนะไอ้นกอะ
มีนกอ่ะมันจะทีเดียวไงโถมไง มันเบิร์ด damage แล้วเกินอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยมันไม่โผล่เลยเนี่ยมันดักกูแน่เลย
มาแล้วมาแล้วแล้วแล้วเลยมันเล่นมันเล่นมัน
โผล่มาโถโถ
โถมันเอาให้ตายเดี๋ยวมันบินสวยครับ ไหวปะน่ะน้องสาวน่ะ โอ้โหอยากจะไปช่วยแล้วกัน ดูบนก่อน
กด skill ผิดเหี้ยเอ้ย
อ้าวอดคลิปไปพวกมึง
กด skill แปลงร่าง
เป็นไรเอาในเขาหน่อยก็ดีเหมือนกัน มันจะไม่มันไง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดุม
อ้าวเก็บศพเป๋เงี้ยเก็บศพเป๋
ไม่ตายด้วย ยิงไป
กู้ภัยมาแล้วครับกู้ภัยมาแล้วครับ โอ้โหฉันไม่ทัน
ไปเหี้ยไม่ได้โดนก็ได้ก็นิน
โอ้โห ก็เดินไปไม่ทันเข้า
ย้ำมาก
มีกู้ภัยสองคนนี่ ช่วยกันไป เคียวนี่มันสดเหลือเกิน
กูตายกลางผมว่าไม่ได้
เอ้ยงั้นก็ไม่ดีแล้วตรงนั้นอ่ะ อัปมงคลลองเดินไปเล่นอื่นเพื่อน มึงลองเดินมาบนนี่มึงอาจจะดวงดีก็ได้ ฟองมาแล้วหนุ่มเกือบ เฮ้ย จัดอ่ะ มีฟิกเปล่าอุ้ยลำถอยก่อน ไปกลางแล้วนะ ทางไหนวะโอ้ยมีซิลด้วย
ไม่ใช่เขาจะบินเขาจะ โอ้ย
แถวนี้แหละไอซิลอ่ะไอซิลอ่ะแถวนี้แหละ
มาดิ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 
เฮ้ย อาจจะเอ๋ตัวเองกูได้คิวเว้ย
ศัตรูหายไปแล้ว ครีปกำลังถูกส่งออกไป
มาเอามาเปิด
ผมก่อนนะ
ใช้ คิวเขาเล่น
ฟอร์เรนเขาแดงเหรอเพื่อนเหรอ
ไม่มาไล่กู
เอาแดงมาแล้วมา
กูมีนาทีตบตี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฝากด้วยเว้ยหน้าที่มึงยิงใหญ่ที่สุดแล้วจริงๆอย่าให้ฟอร์เรนมันมาแล้วกัน
สุดยอดอยู่แล้วดีเลย
มึงเอาจริงกับมันเลยแล้ว อย่าไปอ่อนกับมันมาก เอาอาตินกไปทิ้งอาตินกไป
เรียกมาเนี่ย
ป้อม
ทิ้งเป็น
วอลเล็ต
เลนกลางของเราถูกโจมตี
ไงล่ะ เอายังไม่โดนอีก โอ้โหเก็บเลือดเนาะขอบคุณ
นกไปนกไปนกไป
มาก็สวยดิ
กูต่อยเชี่ย
สวยดิ ทำอะไรไม่ได้ด้วย แตกหนึ่งสวยกูได้มาตัวหนึ่ง ลากนรกไปนรกกับกูตัวหนึ่งอ่ะ
ครับเดียว
เอาละครับตรงกลางมีประเด็นนิดนึงเอาไม่อยู่อ่ะกูต้องไปช่วย
สบาย
โตตรงกลางอัปมงคลมึงไปไม่ได้หรอกตายมึง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แยกกูคิวมึงดู เอามาไหนเอามาไหนไหน
<laughs> มันเอาไอ้นี่อยู่อ่ะกว่ากูรัดได้ไหม เอาเจอต่อไอ้เชี่ย ลาช็อตโอ้โหไม่ถึงครับเสียดายจัด
กลาง กลางกูเนี่ย
มึงจะตายดีๆจะตายเดิมตายสัตว์
นอนมันลงไปแล้วนะ
โอ้ย
เร็วนะ
เชี่ยมา ไอ้นี่รอดว่ะ เหลือจะเชื่อ ฟอร์เรนอ่ะ หนึ่งมึงย้ำไหม
เอาเลือดน้อย
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
เออเหลือมันน้อยเมื่อกี้
ผมไม่ได้มองไอ้เหี้ยเห็นนั่นวิ่งเลย
โจมตี
เสียเห็นมึงก็
ไม่ได้
เสียเห็นมึงก็กลัวมันไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้กลัวนะบอกไว้ก่อน
มึงกลัวเมื่อกี้ เหี้ยเรือเตาขี่ม้า
ไม่ใช่ โดนหรอก
เอาที่ปักไปตายล็อกชะลูก เอ๊ะ โอ้ จนปะเนี่ย
นาทียังวะ
อันตีแล้วเมื่อกี้บินอันติปักแบบเต็มระบบเลย
กลาง
ไม่น่าทันแล้วมั้ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้
มันยุบอุ้ยหนึ่งฟิกเกอร์แหละ
กูจะตายปะ
เก่งกระเที่ยวได้ตัวด้วย
แน่
ตัวเพิ่มไม่ได้
โอ้มันรู้ดีไอ้เหี้ยเนี่ยแฮกแมป จะบอกแฮกแมปเลยกู
เป็นกูไม่ยอมตี
ยิงอะไรก็ไม่โดน เอาละครับติดปักมีจับไหมพร้อมโอเคมีฟิกเกอร์ไหม ติดปักไม่ได้ยินนี่หว่า
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูด้วย โตไม่โต
รอมัน เอาแล้วติดปักจะโอ้ยซิว
กูไม่ได้กูอ่ะ
โอ้โหทำไงเนี่ย เป้
โอ้ย
เศร้าเลยครับ
ไอ้โตมึงกับกูเหมือนหมด
เอาเป็นไรอ่ะ
เตรียมบวก
ของขึ้นเลยครับ
ใช้สกิลกันหมู่ๆเลย อ้าวอ้าวอย่างนี้ก็
เอ้ยมัน ยังไงอ่ะยังไงอ้าวคือยังไงปับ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 เซ็งคาป้อมสองรอบ
นี่ ขวานี่
เอาวะว่าโปกติดโปกหลวงพี่น่าจะตายอยู่นะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
รอมาเลยพี่
เฮ้ย
ไอ้แน่ นี่แน่
ไอ้สิ
ก่อตั้งดูอ่ะ
ถือว่า
โจมตี Dark Slayer
เอาดังอะไรดังอยู่ข้างหลังเว้ย
เฮ้ยเทล
skill ultimate
เฮ้ยมังกร
พร้อมแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกูรอก่อน
ไม่เอาดีกว่ามั้งไม่เอาดี
เอา
โจมตี
หนึ่งไปโซนดีกว่าเพื่อน
นี่ไงกูอยู่นี่เนี่ย
โอ้โหแล้วเต้นปั๊บด้วยนานหน่อยอ่ะ นานหน่อยอร่อยนะ
มัน เห็นแล้วนะเรามันเห็นกูเราก็เห็นนะ
พร้อม
เออน่าจะมาหมดแหละ แต่นานอยู่นะเนี่ย
กูชักกูตัว
อึ๊บ โอ้โห
นี่ไงล่ะใช่
เทวตลัดมาแล้วมาแล้วมาแล้วทันเปล่า โอ้ไม่ทันครับ มาลอดมาลอดด้านหลังมาลอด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 
บนสองบนสองได้บนสอง
เอาดิจิ้ม
ไอเดี๋ยวที่
บังไฟไม่ถึงไอ้เชี่ย
จริงเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
กลางเลยกลางเลยก็กลางเลยซิลอยู่ไหนไม่รู้
ระวังไอ้นกระวังนกระวังไอ้นกนะ
เอออีนกอีนกอีนกมันเตรียมบินอยู่
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เอาบังไฟกูไปกินก่อน1
แรง
เม็ด แหมซิลมาด้านขวามือ ขวามือปั๊มกลาง
แรง เยอะ
เอาไปอีกป้อม มันจะโถมหรือเปล่า ทำไมมันรอดเกินเร็วนักอะ
An ally has been defeated.
ของพี่แล้วเอามันอยู่2 คน 3 คน มาดิมาดิ มาดิก็มาดิก็มาดิ แกงมาล็อตได้อยู่ตัวเดียวเอ้ยฟลอเรนติโนอะไรอยู่ตัวเดียวนี่แหละ
เฮ้ยเรียกมันได้เลย
บอกเอาอยู่ ในป่านั้นหรือเปล่า
แบบนี้ทุกอย่าง บนรู้ว่า
โดนครับอาจจะเจ็บได้แหละ เอาว่ะเรามากันรัวๆเลยว่ะ
ดีแล้ว เดินตายหนึ่งอ่ะ มีทาง
เฮ้ยมันยากไอหนึ่งมันมี flicker
เออ
ใช่ไหม
เฮ้ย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 
จับเอ้ย กลัวมันโดนหนีนะเดี๋ยว fail อีก <laughs> รีบปักสายดีกว่า
มัน หลอกล่อมันไปกูจะได้ปอมบนหลอกล่อมันไปเล่นไปเล่นไปเล่นนะ
ล็อกล่อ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 อุ้ยอุ้ยเต็มเลยอุ้ยนกด้วยอุ้ยสีหนึ่งเล่นมัน เล่นปอมมันเพื่อน
คีปอ่ะ
ล็อกล่อให้แล้ว
มึงดูคีปเลย
สี
มันอยู่อย่างเงี้ยก็มันไม่เข้าปอมอ่ะตีนมันอยากตีนกู
เอาโต ไอโต เล่นกลางอัปมงคลบอกเราอย่าไป
โอ้ โห แล้วไอ้คีปมันเป็นเฮียเนี่ยมันต้องมายืนอยู่หน้าปอมตรงนี้วะแล้วไม่เข้าปอมอ่ะโอ้โหหมายสองทีแล้ว
อ้าวเงี้ยของ GM
โอ้
เรื่องของ GM เอาสวยดีครับอย่างเงี้ย โอ้โห
จานเก็บมันหมดแล้ว
อีเล้ง
สวย มันหลอกล่อมันหลอกล่อมันหลอกล่อ
อ๋อตกแล้วตกแล้วตกแล้ว
หลอกล่อหลอกล่อ อ่ะ
ก็เล่นอยู่บนนะ
ปากโว้ย พอเล่นบนพอเล่นมา
ดักเนี่ยน่าจะดักอยู่ในพุ่มฟ้า
เออกูดูบนเลยเฮ้ยกูไปดูล่างไหนก็
ระวังตรงนี้นะ โตระวังนะโต
ไปเดินข้ามสะพานให้ดูอย่าเดินครับ
ปลอดภัยไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อน เอาจริงๆจะรวมด้านนู้นเฉย ซิลเอลซ้ายซิลเอลซ้ายซิลในภูมิเอลซ้าย มันว้าปนตีนอะไรของมัน เสียวข้อหลังเพื่อน สวยแล้วหัวเฮีย
หมดอะหมดที่อะ
โอ้ยหมดเลย ยอมตายเร็วๆดีกว่าจะเกิดเร็วๆหน่อย ตายช้าจะเกิดไม่ทัน โตฝากเด้อ หนึ่งฝากเด้อเว้ย
แล้วฉันเดินอะไร
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ้าว
เดี๋ยวมา
เอ้า สวย ตันแหละมันก็ได้แค่นั้นแหละ
ทัวร์กูพามทัวร์กูพามทัวร์เฮ้ยมาทัวร์กูด้วยเวน
มาร
ตีป้อมศัตรูเลย
อสายแทง
เฮ้ย
โอ้ยฝ่ายแทงเหี้ยแรงนักวะ
เฮ้ยเขียนคลิปได้เว้ย
โอ้ออกดาบมาอันนึง โอ้แย่นะตอนเนี้ย
ลื่นลื่น
อ้าวอะไรของมันอะไรของมันเนี่ยไอ้มาลอนเนี่ยแอคอะไรของมันเลย
ทำอะไรของมันวะ
แงง
พอละ
ไม่ว่ามึงตีเลงเหรอวะ
skill ultimate พร้อมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทันไหมทันไหมกูทันไหม นี่ทะลึ่งนักทะลึ่งนัก
ทางเข้า
แล้วกลางอ่ะ
เฮ้ยเราต้องเล่นของด้วยนะ
skill ultimate
ของรู้นะ
เราต้องเล่นของเว้ยเราต้องเล่นของ
ต่อเอาต่อ
เดี๋ยวให้อาจารย์จิ๋วเคลียร์ให้
มันจะเกิดละมาละ
ต้องเล่นของ
โดดร้านไม่ได้นะโดดร้านไม่ได้นะเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยเกือบเบอร์
กูเปิดล่างนะ
กี่เห็ นมันแวบๆใช่ปะ
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ก็ต้องเก็บตังค์หน่อยอ่ะตังค์จนจัด
skill ultimate พร้อมแล้ว
เอาวะ บนยาวๆไว้หนึ่งไว้เพื่อน
กูเองกูเองซิวอยู่บน
หลากไปสัก
เฮ้ยเอากลางก่อนกลางก่อน
หลากค่อยๆเล่นหลากค่อยๆเล่นล้อกลาง มันวาบคนตีนครับทุกคน แต่ไม่เป็นไรครับเราต้องใจเย็นนะครับอย่าไป
เฮ้ยซิวอยู่นี่ กูไล่ไปเดี๋ยวโต๊ะให้ได้
นี่มันมากครึ่งหลอดไปว้าเปอครึ่งหลอดไป
โอ้ยโต๊ะโต๊ะโต๊ะ
เราต้องเล่นแล้วเราต้องเล่นแล้ว ทะลึ่ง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 ว้าเบอร์มึงว้าเบอร์ว้าเบอร์ว้าเบอร์
เฮ้ยไอ้น็อตเล่น
ชิดริมไว้ชิดริมไว้ชิดริมไว้ชิดริมมัน เอ้ยมัน flicker อีกว่ะ วาร์ปเหรอ
โอ้โหทำไมเลือดเต็มตัวเลยวะ
วาร์ปเหรอ วาร์ปเหรอมันโยมโมโหอยู่แล้วเนี่ยมันโยมโมโหอ่ะไอ้เหี้ยมันตีไปแล้วหนึ่ง
ทำไมเลือดเต็มตัวเลยไม่เลือดเต็ม
มึงซูมอะไรเปล่า เดี๋ยวเต็มแล้วไงกับ2-1อ่ะ ไอ้เหี้ยนี่ออกแทงจ๋าเลยเว้ยฟอร์เรนอ่ะ โป๊กโป๊กโป๊กหนึ่งหนึ่งโอ้ยจานจิ๋วแรงจัด
ร้อยมาร้อยมาติด
ได้แค่นั้นแหละ สวยลำลำลำ เออเตียวข้างหลังนะเพื่อน
เฮ้ยเดียวเอาหลัง
เอ้า ติดปักโดนกันแล้ว
คนเข้า มันจิ้วไง จิ้ว
กูเกิด
เอาบนก่อน เข้าบน
เป็นปะเนี่ยเป็นปะเนี่ย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ปิด เอาเล่นนะ
ไอ้ฟอร์เรนมันไม่จำ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มานั้นเปล่า ดับแดงกูมาแล้วเพื่อน
เดี๋ยวด้านบนให้เวฟเล่นด้านไปดูฟอง
ได้ทันเปล่า
Oh, I'm beautifully
ทันเปล่า มันเอาอยู่เปล่าหรือเรา
มันกล้าเอา
เดี๋ยวไม่มีที่ปะเปิดแมปวะ
เอา
อ่ะ
มันเกิดแล้วนะ บน
แป๊บเดียวแป๊บเดียว หนึ่งรอซื้อไว้หนึ่งรอซื้อไว้
กูเล่น
แต่
กูหลอกล่อตรงกลาง
ลองรอแบบอย่าตายอ่ะ
ไปแล้ว ไปแล้วว่ะเพื่อน
เออมันรู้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 อู้
มันทำอะไรวะน่ะมันทำอะไรวะมันโดดดูที่
ถอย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  <laughs> โดดติดเหรอมันโดดติดใช่ปะ
โดดดูที่ไปวะ เฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เอา
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเพื่อนก่อนกอดแดง
เอา
กอดแดงแป๊บนึง
โดนเกี่ยวไม่ได้เลยโคตรบ้า
ไอ้ฟอร์เรน ต่อไปไหนอ่ะเอา
ไปแล้ว
ไปล่างเลยไปล่างไปเลยอยู่ตรงนั้นอ่ะ
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
อีนกโดนไปหนึ่ง
เลย
อีนกโดนไปหนึ่ง
สัญญาณเน็ตปกติ flicker
เดี๋ยวต่อไปเขาเชี่ยรอเพื่อนก่อนต้องให้ลำเปิดเพื่อน
โอ้โหพอเล่นเป็น
มาลอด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 กูโดนกู
มากไม่ พอเล่นพอเล่น
ฟอเรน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  มาคลิปมา มาดิมาดิกูมี skill สองมาดิ
ตัวเดียวเองน็อตเดียวเองตัวเดียวเองน็อต
มาดิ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 
ไหน
ปาโท
ตอนโกโก้ด้วย
อะไร เฮ้ยพิมพ์ก่อนดิ เฮ้ยแบตเตือนเนี่ย โอ้โห